สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอุ้มในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ วันนี้คุณครูอุ้มจะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวแบบผู้นำผู้ตาม วันนี้คุณครูอุ้มจะเป็นผู้นำและให้เด็กๆเป็นผู้ตามนะคะ เด็กๆ พร้อมจะทำกิจกรรมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว ไปเริ่มทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกันเลยค่ะ ก่อนที่เด็กๆ จะไปเคลื่อนไหวแบบผู้นำผู้ตาม เรามาเคลื่อนไหวพื้นฐานกันก่อนนะคะ เด็กๆจำกติกาได้ไหมคะ ถ้าคุณครูเคาะจังหวะ1ครั้ง ให้เด็กๆเคลื่อนไหว1ครั้ง เด็กๆจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางใดก็ได้นะคะ ถ้าคุณครูเคาะจังหวะ รัวๆแบบนี้ให้เด็กๆเคลื่อนไหวแบบเร็วๆและถ้าคุณครูเคาะจังหวะ ช้าๆแบบนี้ให้เด็กๆเคลื่อนไหว ช้าๆรอบๆบริเวณ เด็กๆเข้าใจไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปเคลื่อนไหวแบบผู้นำผู้ตามกันนะคะ คุณครูอุ้มจะเป็นผู้นำแล้วเด็กๆเป็นผู้ตาม พร้อมกันไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เท้าสะเอวขึ้น แล้วก็ก้มหน้าช้าๆ เงยหน้า ช้าๆ ก้ม เงยรอบต่อไปเราจะมานับ1 ถึง 5นะคะ 1 2 3 4 5รอบต่อไปเราจะหันไปด้านข้าง เริ่มจากด้านขวา ช้าๆ ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายทีนี้นับ1 ถึง 5นะคะ 1 2 3 4 5ท่าต่อไป เอามือแตะที่ไหล่แล้วก็หมุนไปข้างหลัง5ครั้งนับไปพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5หมุนไปข้างหน้า5ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5ต่อไปหมุนเข่าเอามือจับที่เข่านะคะ 1 2 3 4 5เอาต่อไปหมุนเอวค่ะเด็กๆพร้อมไหมคะ รอบต่อไปหมุนเอวค่ะเด็กๆเอามือจับที่เอวแล้วก็หมุนพร้อมกันนะคะ5ครั้ง 1 2 3 4 5เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะวันนี้เด็กๆสนุกกันไหมคะถ้าเด็กๆทำกิจกรรมแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปมาฝากคุณครูแล้วส่งมาให้คุณครูดูทางไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมก็จบลงแล้วค่ะเด็กๆบ๊ายบาย
สวัสดีเช้าวันพุธค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูทิฟฟี่นะคะ วันนี้เรายังเรียนกันในหน่วยตามรอยพ่อเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราเรียนเรื่อง การเก็บของเข้าที่ด้วยตนเอง เราไปดูกันเลยค่ะว่า อะไรบ้างที่เราต้องเก็บเข้าที่ด้วยตนเองเวลาที่เด็กๆมาโรงเรียน เด็กก็จะจำสัญลักษณ์ของเด็กๆได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเก็บไว้ที่สัญลักษณ์ของตัวเองค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ เวลามาถึงโรงเรียนนะคะ อย่างแรกเลยที่เราต้องเอาไปเก็บก็คือ กระเป๋าหรือว่าถุงนอนของเด็กๆค่ะ เราต้องเอาไปเก็บไว้ในลิ้นชักเนี่ยค่ะ หรือบางห้องอาจจะเป็น ตู้ล็อกเกอร์ของเด็กๆนะคะ เวลาที่เด็กๆไปแปรงฟันล้างหน้าเสร็จแล้ว ก็ต้องเอามาแขวนไว้ที่เดิมแบบนี้ค่ะ เวลาที่เด็กๆดื่มน้ำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะมีแก้วน้ำประจำตัวของเด็กๆใช่ไหมคะ เด็กๆต้องเอาไปเก็บไว้ที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เอาไปเก็บไว้ที่คว่ำแก้วของเด็กๆนะคะ หรือบางห้องอาจจะห้อยอยู่นะคะ เวลาที่เด็กๆใช้มุมต่างๆในห้องเรียนของเรานะคะ อย่างเช่นมุมหนังสือเลย เด็กๆอ่านหนังสือเสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องเอาไปเก็บไว้ที่ชั้นเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะ อย่างเช่นเด็กเล่นในมุมบล็อก มุมของเล่น มุมบ้านต่างๆเด็กๆเล่นเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เอาใส่ตะกร้า แล้วก็ยกไปเก็บไว้ที่เดิมในชั้นของมันให้เรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การเก็บของเข้าที่เดิมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เวลาที่เด็กๆอยู่บ้าน เด็กๆก็สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ เก็บของเล่นของใช้เมื่อใช้เสร็จแล้ว เก็บเข้าที่เดิมได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูทิฟฟี่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
กิจกรรมเกมการศึกษา สแกน QR Code เพื่อเข้าไปเล่นเกมได้เลยนะคะ ก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะคะ เกมวันนี้เกมสังเกตรายละเอียดภาพ พร้อมแล้วกดเริ่มเกมได้เลยค่ะ คำชี้แจงให้เด็กๆนะคะ สังเกตรายละเอียดของภาพใหญ่ภาพนี้ ว่าในภาพมีภาพย่อยเป็นภาพอะไรบ้าง สามารถตอบได้มากกว่า1ข้อ เดี๋ยวคุณครูจะลองตอบให้เด็กๆดูก่อนนะคะ คุณครูสังเกตเห็นรูปโลก คุณครูก็จะเลือกภาพรูปโลก เอ๊ะ แล้วเด็กๆเห็นภาพอะไรบ้างคะ เด็กๆจะตอบถูกกันไหมเอ่ย เมื่อเด็กๆตอบครบ4ข้อ เกมก็จะเฉลยแบบนี้เลยค่ะ ข้อต่อไปคุณครูขอให้เด็กๆทำเองนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมจบแล้วค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
กิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์
ศิลปะสร้างสรรค์ของเราในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเลือกทำกิจกรรมที่เด็กๆชอบ วันละ1กิจกรรม และต้องเป็นกิจกรรมที่ไม่ซ้ำกับกิจกรรมเดิม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยค่ะ ว่ากิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในสัปดาห์นี้ มีกิจกรรมอะไรบ้าง
กิจกรรมที่1 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่1 สีเทียน ให้เด็กๆใช้สีเทียน ระบายภาพที่เป็นการปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และกากบาททับภาพที่ไม่ใช่การปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมที่2 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่2 สีเทียน ให้เด็กๆนับภาพผลไม้ที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่าง จากนั้นเติมจำนวนที่นับได้ และใช้สีเทียนระบายตกแต่งให้สวยงาม กิจกรรมที่3 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่3 สีเทียน ให้เด็กๆใช้สีเทียน วาดภาพ หรือระบายสี หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ กิจกรรมที่ 4 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่ 4 สีเทียน กระดาษสี ให้เด็กๆนะคะ ใช้กระดาษสี หรือหนังสือพิมพ์ หรือกระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้ว มาฉีก และปะติดลงไปบนกระปุกออมสิน ตามจินตนาการของเด็กๆ จากนั้นให้เด็กๆใช้สีเทียนระบายตกแต่งให้สวยงาม กิจกรรมที่ 5 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่ 5 ใบกิจกรรมที่ 5.1 กาว กรรไกร และสีเทียน ให้ผู้ปกครองช่วยตัดภาพในใบกิจกรรมที่ 5.1 ตามรอยปะ จากนั้นนำมาติดลงบนใบกิจกรรมที่ 5 ตามจินตนาการ และใช้สีเทียนระบายตกแต่งให้สวยงามค่ะ